บัดนี้ จะได้อธิบาย พระพุทธศาสนาต่อ คราวที่แล้ว ได้แสดงถึง มรรค ข้อปฏิบัติ วิธีปฏิบัติ เพื่อกำจัดกิเลส และให้ทุกข์ดับไป ข้อที่หนึ่ง คือสัมมาทิฏฐิ ทำความเห็น ความรู้ความเห็น ให้ถูกต้องดีงาม คือ พยายาม ปฏิบัติ เพื่อที่จะให้ เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง อันถูกต้องขึ้น อันจะเป็นเหตุให้ สามารถกำจัด กิเลส ทั้งหลาย มีนิวรณ์ห้าเป็นต้นได้ เมื่อเกิดความรู้ ที่ถูกต้องเห็นที่ถูกต้องขึ้น ความรู้หรือว่าความเห็น ทิฏฐิหรือว่าตัวญาณนี่แหละ ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาญาณะนี้ ก็จะสามารถ ละลาย กิเลสทั้งหลาย ให้หมดไปสิ้นไปได้ จิตก็จะสงบเป็นสมาธิเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมา ในวาระนี้ จะได้กล่าวถึง มรรค ข้อที่สอง คือสัมมาสังกัปปะ เพื่อที่ เราทั้งหลาย จะได้ ปฏิบัติ ให้ถูกต้อง คือจะปรับ สังกัปปะ ที่แปลว่าความคิด จินตนาการของตนให้ถูกต้อง ดีงาม อันสัมมาสังกัปปะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดง ไว้ ในระดับองค์มรรค ว่าได้แก่ หนึ่ง คิดสำนึก คิดนึกคิด ที่จะหลีกออก จาก กามโลกหรือกามโลกี จากกามทั้งหลาย ดำริ หรือว่าคิด ที่จะนำตนปลีกออก จาก ความเกลือกกลั้วอยู่กับ โลก ความติดความยึดความติดอยู่กับโลก คำว่าโลก ในที่นี้ก็ หมายถึง สุขแบบโลกโลก หรือว่าสุขของชาวโลก อันสุขของชาวโลก ที่ชาวโลกปรารถนาต้องการ ก็คือกามสุข สุขที่เกิดจากกาม กามก็คือ ในส่วนที่เป็นภายในก็คือกิเลสกาม มีตัวราคะตัวโลภะ ตัวความยินดีตัวความพอใจ ตัวความรักใคร่ตัวความปรารถนาตัวความต้องการ เป็นต้นเหล่านี้ นี่เรียกว่ากิเลสกาม ซึ่งมันห่อหุ้มอยู่ในจิตใจของเรา กับ ประการที่สองก็คือวัตถุกาม อันได้แก่ วัตถุอันน่าใคร่อันน่าปรารถนาน่าพอใจ วัตถุ ที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจนั้น ท่านแสดงว่า ก็มีรูป มีเสียง มีกลิ่นมีรสมีสัมผัส มีเรื่องราวต่างๆ ที่ปรุงแต่งที่คิด เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุ ที่น่าใคร่น่าปรารถนา ที่เป็นส่วนที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าต้องการ จึงเรียกว่าวัตถุกาม รูป ก็คือสิ่งที่ตาเห็น ก็เป็นวัตถุแน่นอน เช่นคนสัตว์สิ่งของต่างๆ ถ้าเป็นคน ก็คนที่ น่ายินดีน่าพอใจน่ารักใคร่น่าปรารถนา ถ้าเป็นสัตว์ก็น่ารักน่าใคร่น่าปรารถนา หรือแม้แต่วัตถุสิ่งของเอง นี่เรียกว่า วัตถุกาม เสียง ก็ถือว่าเป็นวัตถุเหมือนกัน เพราะว่าเสียงนี้ มันก็เป็นสิ่งที่ สามารถรับสัมผัสได้ สามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้แล้วเอาไปใช้ได้ต่อ เช่นเสียงบันทึกเทปอะไรเหล่านี้เป็นต้น ถ้าไม่ใช่วัตถุมันก็คงบันทึกไว้ไม่ได้เก็บไว้ไม่ได้ แต่เพราะมันเป็นวัตถุ พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าวัตถุ วัตถุที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจก็เป็นวัตถุกามก็คือเสียงที่ไพเราะ ที่น่ายินดีน่าพอใจน่ารัก กลิ่นก็เหมือนกันรสก็เหมือนกัน สัมผัสโผฏฐัพพะคือสิ่งที่ถูกต้องได้ ด้วย ร่างกายส่วนต่างๆก็เรียกว่าสัมผัส ก็ถูกต้องวัตถุ เราจนถึงเรื่องที่คิด ก็เรียกว่าธรรมารมณ์ ที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าต้องการ นี่ เป็นโลกีหรือว่าเป็นโลก เป็นสุขแบบโลกโลก เพราะน่ายินดีน่าพอใจน่าปรารถนาน่าต้องการ แต่เมื่อบุคคลไปยินดีไปติดไปยึดเข้าแล้วสิ่งเหล่านี้เข้าแล้ว รูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสก็ดีสัมผัสก็ดีเหล่านี้เป็นต้น มันจะเข้ามาครอบงำจิตใจของคนได้ มันก็คงเข้ามาทางตาหูจมูกทางตามั่งหูมั่งจมูกมั่งลิ้นบ้าง ร่างกายส่วนต่างๆบ้างรวมถึงทางจิตใจคิดปรุงคิดแต่งขึ้นมาเองบ้าง และทำให้จิตใจเศร้าหมอง เกิดความ ทุกข์ เมื่อผิดหวังเมื่อพลัดพรากเมื่อไม่ได้ อะไรเหล่านี้เมื่อได้มาแล้วแต่มันพลากไปจากไป ล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์ทั้งสิ้น ก็มาจากกิเลสนี่แหละ เพราะเราไปยึดไปติดเข้ามา ไปยึดเข้ามาไปติดมันเข้ามา มันจึงมาครอบงำ และมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตาม ปกติของมัน เราก็เป็นทุกข์ เมื่อมันไม่เปลี่ยนไปตามที่ต้องการก็เป็นทุกข์ อะไรเหล่านี้เนี่ยมันก่อให้เกิดทุกข์ เมื่อเป็นเช่นนี้ บุคคลพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสสอนให้บุคคล ทำความคิดของตนเองที่เรียกว่าสังกัปปะ ให้ถูกต้องดีงามซะมั่ง อย่าไปคิดผิดยึดคิดยึดคิดติดคิดลุ่มหลงมัวเมา อยู่ในกิเลสกามวัตถุกามเหล่านั้นเลย เพราะมันทำให้ เศร้าหมองเป็นทุกข์ดังที่กล่าวแล้ว ทุกข์เพราะเกิดเพราะแก่เพราะเจ็บเพราะตายทุกข์เพราะความหิวกระหายทุกข์เพราะพลัดพรากสารพัดทุกข์ ความเห็นที่ถูกต้องดีงามนั้น ในระดับองค์มรรค ถือว่าเป็นระดับสูงสุดที่สามารถกำจัดกิเลสและดับทุกข์ได้นั้น ก็คือหนึ่ง เนกขัมมะสังกัปปะ คิด ปลีกวิเวก คิด เนกขัมมะ คำว่าเนกขัมมะ ก็คือการหลีกออกบวชอย่างนี้ เช่นพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา เสด็จออกมหาภิเนษกรม เสด็จออกบวช หลีกออกเลยฮะ หลีกออกจาก ความสุข สิ่งที่ให้ความสุข ความสุข ที่เป็น กามสุขที่เป็นโลกิยสุขต่างๆที่พร้อมที่จะสนองบำรุงบำเรอพระองค์ สารพัดต่างๆนานา ที่เสด็จพ่อ ทรง พยายาม สร้างสรรค์ ให้ พระองค์นั้น อยู่ใน สิ่งเหล่านั้น มีปราสาทราชวังทรัพย์สมบัติมโหฬาร แต่ก็ พระองค์นั้น ทรงมีความเห็นที่ ถูกต้องดีงาม จงมีความคิดที่ถูกต้องดีงามขึ้นมา มีความเห็นคือมีความรู้เป็นญาณที่ถูกต้องดีงามขึ้นมาก่อนในภายในพระทัยของพระองค์ จึงทำให้พระองค์ทรงคิด ถูกต้องดีงามขึ้นมา ได้แก่ทรงคิดที่จะหลีกออก สู่มหาภิเนษกรมเสด็จออกบวช ออกเลยหลีกออก ที่เรียกว่าเนกขัมมะบวช เป็นบรรพชิตเป็นสมณะ และ เมื่อทรงมีสัมมาสังกัปปะข้อนี้ขึ้น ในที่สุดพระองค์ก็เสด็จออกจริงๆออกบวช แต่วิธีเสด็จออกของพระองค์ก็คือ หนีออก หนี เพราะว่า ถ้าบอกลา พระบิดา ว่าจะเสด็จออกผนวช ทรงไม่ยอมแน่นอน เมื่อไม่ยอมก็เป็นมีเหตุการณ์ ที่จะไม่พอใจกันขึ้น อาจจะเป็นเหตุให้ ทำให้ทรงพระพิโรธโกรธเคืองขึ้นมาได้ พระองค์จึงเสด็จหลีกออกโดยพระองค์เอง ที่เรียกว่า หนีออก นี่เพื่อที่จะแสวงหาโมกขธรรม ธรรมะเป็นเครื่องพ้น พ้นจากกิเลสพ้นจากทุกข์นี่แหละเรียกว่าเนกขัมมะสังกัปปะ ดำริ ที่จะหลีกออก เพื่อ บวช เป็นบรรพชิตหรือสมณะและพระองค์ก็เสด็จออกจริงๆหลีกออกจริงๆตามที่ทรงดำริตามที่ทรงคิด เป็นสัมมาสังกัปปะเป็นทางแห่งการดับเพลิงกิเลสและดับทุกข์ทั้งปวงได้จริงๆเมื่อพระองค์เสด็จออกมาแล้วก็ทรงประพฤติปฏิบัติฝึกฝนอบรมจิต โดยวิธีการต่างๆ มากมาย นี้ประการที่หนึ่ง ที่เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ ประการที่สองคือ อัพยาปาทสังกัปปะ คิด ไม่เบียดเบียน ผู้ใดใครใครทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์ ที่มีชีวิตต่างๆ คือไม่คิดที่จะเบียดเบียน ไม่ต้องพูดถึงการเบียดเบียนนะแม้แต่ความคิดก็ไม่ได้มีความคิดที่จะเบียดเบียนใครให้เดือดร้อน รวมทั้งพระองค์เองด้วยไม่คิดจะเบียดเบียนพระองค์เองให้เดือดร้อนด้วย ให้ ผูกอาฆาตพยาบาท โกรธเคืองผู้ใดทั้งสิ้นเรียกว่าพยาปาทะ คิดไม่พยาบาท ผูกโกรธ อาฆาตพยาบาทใครใดๆทั้งสิ้น นี่เรียกว่าพยาปาทะสังกัปปะ การคิดไม่พยาบาทเบียดเบียนใครนั้น มันก็เกิดมาจากคุณธรรม คือมี คุณธรรมที่ทำให้ คิดไม่เบียดเบียนใครนั้นก็ได้แก่ตัวเมตตานั่นเอง เมตตากรุณาเกิดขึ้นในจิตใจในพระทัยของพระองค์ เมื่อมีเมตตา เมตตาก็คือความรักความปรารถนาดี บังเกิดขึ้นในจิตใจ เมื่อ สั่งสมอบรม ความ รักความปรารถนาดี ต่อผู้อื่นสัตว์อื่น คนอื่น แล้วก็พยายามที่จะบ่มที่จะสั่งสมเมตตากรุณาขึ้นในจิตใจ ค่อยๆที่ อบรมเมตตาให้เกิดขึ้นปลุกเมตตาปลุกความปรารถนาดีปลูกไมตรีจิต ผูกมิตรผูก ความ ปรารถนาที่ดีที่งาม กับทุกผู้ทุกนามทุกคนทุกสัตว์ขึ้นในจิตใจ เมตตาคือความปรารถนาดีก็จะเต็มเปี่ยมขึ้นมาในจิต เมื่อเมตตาความปรารถนาดีเกิดขึ้นในจิต จิตของผู้นั้นก็จะเป็นจิตที่สงบเยือกเย็น เอิบอิ่มเบิกบานชื่นบาน เมื่อ บุคคลเช่นนี้ จึงเป็นที่ ใครเห็นใครพบ ผู้ใดเห็นผู้ใดพบคนเห็นคนพบคนก็ รักใคร่ต้องปรารถนายินดีพอใจที่จะเข้าหา เพราะว่าเข้าใกล้แล้วรู้สึกว่าสงบร่มเย็นมันเป็นสุข ตัวเมตตามันแผ่ออกมา ทำให้ ผู้ที่เข้าใกล้พบเห็นนั้นเกิดความสุขความร่มความเย็น แล้วภายในจิตใจของผู้นั้นเอง ก็จะ ร่มเย็นจะเอิบอิ่มจะเบิกบาน จะแผ่ ความ ปรารถนาที่ดีงามออกมา นี่แหละ เมื่อเป็นเช่นนี้ ความคิด ความนึกความคิดของผู้เช่นนี้ก็จะเป็น ไปด้วยเต็มไปด้วยความปรารถนาดี กับทุกผู้ทุกนามทุกคนทุกประเภททุกชนทุกชั้น ทุกภาวะทุกฐานะทุกเพศทุกวัย จิตใจสงบเยือกเย็นเป็นสุข ใครก้าวเข้าใกล้ก็สงบเยือกเย็นเป็นสุข นี้ เป็นเหตุให้สามารถ กำจัดเพลิงกิเลส คือตัวความโกรธความหงุดหงิดความฉุนเฉียวความพลาดความพยาบาทเสียได้ สิ่งเหล่านี้ก็จะหลุดไปจากจิตใจของผู้เต็มเปี่ยมด้วยเมตตา แม้แต่ความคิด ก็จะออกมาด้วยเมตตา ปรารถนาดีตลอด นี่แหละคือวิธีกำจัดเพลิงกิเลสและดับทุกข์ทั้งปวงได้ประการที่สามคือ อวิหิงสาสังกัปโป คิดไม่เบียดเบียน คิดไม่พยาบาทแล้วก็คิดไม่เบียดเบียน คิดออกคิดหลีกออกคิดไม่พยาบาท คิดด้วยเมตตา แล้วต่อมาก็คือคิด ไม่เบียดเบียนใครๆให้เดือดร้อน ไม่เบียดเบียนสัตว์ใดผู้ใดคนผู้ใดให้เดือดร้อนทั้งสิ้น จิตใจนั้น สงบ เยือกเย็น เต็มเปี่ยมอยู่ด้วยเมตตากรุณาดังกล่าว ไม่คิดที่จะ ให้ผู้ใด คนใดคนหนึ่งสัตว์ใดตนใดตนหนึ่ง เขาได้รับความเดือดร้อนทั้งทางกายและจิตใจ มีแต่ความคิด ที่จะ กรุณา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมผู้อื่นโดยฝ่ายเดียว นอกจากไม่คิดที่จะ เบียดเบียนแล้ว จิตใจ กลับคิดที่จะ อนุเคราะห์สงเคราะห์ช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม บุคคลทุกผู้ทุกนาม บุคคลและสัตว์ สิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ หรือแม้แต่สถานที่สิ่งของ ก็ เมื่ออยู่ใน ใกล้ๆกับบุคคลเช่นนี้ ก็ดูเหมือนสดชื่นเอิบอิ่มเบิกบานไปด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่ อัศจรรย์ ตัวจิตใจที่สงบเยือกเย็น เต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณาเช่นนี้แหละ สามารถที่จะ ปกปักรักษา บุคคลผู้นั้นเองด้วยคือผู้ที่ มีเมตตากรุณา ไม่คิดเบียดเบียนไม่คิดพยาบาท คิดที่จะสละหลีก ออกจาก ความ วุ่นวาย ความขัดข้อง จากโลก เพราะว่าคำว่าโลกนั้นก็คือความ สับสนวุ่นวาย ย่อยยับ เดือดร้อน คำว่าโลกนะ ก็หลีกออกจาก สิ่งเหล่านี้เรื่องเหล่านี้ เพื่อความสงบร่มเย็น ออกจากโลก ให้มันพ้นโลก ให้อยู่เหนือโลก ให้เป็นโลกาภิวัตน์ อยู่เหนือโลกพ้นโลก ก็จะ มองดูโลก ที่มันวุ่นวายด้วยจิตใจที่สงบเยือกเย็น เปรียบเหมือนกับบุคคลที่ ขึ้นไปนั่งอยู่บนหอคอย แล้วก็มองลงมาข้างล่าง เห็นความวุ่นวาย สับสน เดือดร้อน ของโลกข้างล่าง มีการต่อสู้มีการแข่งแย่ง มีการทำร้ายกันเบียดเบียนกันเป็นต้น แต่ผู้ที่นั่งอยู่ข้างบนนั้น สงบเป็นสุข มองลงมาด้วย จิตใจที่สลดสังเวช ว่า ชาวโลกนั้น ยังติดอยู่กับความ วุ่นวาย ความขัดข้อง ความเดือดร้อนความเป็นทุกข์ต่างๆ หนีไม่พ้นหลีกไม่พ้น ซึ่งน่าสลดใจยิ่งนัก เพราะฉะนั้น ความคิด ก็เป็นเหตุอันหนึ่งที่จะสามารถกำจัด กิเลสได้กำจัดทุกข์ได้ ถ้าหากว่าบุคคลผู้นั้น ปฏิบัติ ทำความคิดของตนของตนนั้น ให้ชอบ ให้เป็นสัมมา ให้เป็นสัมมาสังกัปปะเสียได้ ความคิดของบุคคลผู้นั้นก็สามารถที่จะกำจัดเพลิงกิเลส แล้วก็กำจัดทุกข์ได้เหมือนกัน แล้วเข้าถึงความสุขที่แท้จริง ที่เรียกว่าบรมสุข มันก็คงมีมรรคมีผลมีนิพพานเป็นต้นได้เช่นเดียวกัน นี้เรียกว่าสัมมาสังกัปปะความคิดชอบ ก็คือคิดถูกต้องดีงาม อันได้แก่คิดหลีกออก คิดออกบวช ก็คือหลีกออกหลีกวิเวกเพื่อที่จะปฏิบัติฝึกฝนอบรมจิตของตน คิด ในทางที่ไม่พยาบาทเบียดเบียนใครใดๆทั้งสิ้น ไม่ผูกเวรผูกโกรธกับใคร เป็นเมตตาสังกัปปะ คือประกอบความคิดที่ประกอบด้วยเมตตาด้วยกรุณาขึ้นมา และ ผู้ที่มีความคิด มีเมตตามีกรุณา เป็นจิน เป็นเจตสิกเป็นความคิดอยู่ในจิต ก็จะไม่ คิดเบียดเบียนด้วยไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนใครๆผู้ใดให้เดือดร้อนทั้งสิ้นรวมถึงตนเองด้วย แต่ว่ามีความคิด ประกอบด้วยเมตตาด้วยกรุณา ด้วยไมตรีจิต ด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มาเป็นเช่นนี้ จิตของผู้นั้นก็จะสงบร่มเย็นเป็นสุข บรรดากิเลสทั้งหลายมีความ หงุดหงิดความฉุนเฉียวความโกรธความอาฆาตความพยาบาทความเบียดเบียน วิหิงสาเบียดเบียนเป็นต้น ก็สามารถที่จะ หลุดไปจากจิตก็สามารถที่จะทำลายขัดเกลา ให้มันหลุดไปจากจิตใจ ค่อยๆหลุดไปจากจิตใจ แล้วจิตใจก็ค่อยๆสงบเรื่อยย่มเย็นเป็นสุข ขึ้นโดยลำดับ ก็จะพบกับความ สุข และพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ นี้ก็เป็นประการที่สอง องค์มรรคประการที่สอง ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เป็นข้อปฏิบัติ เพื่อถึงความพ้นทุกข์ ก็เพราะว่าเป็นข้อปฏิบัติเป็นการปฏิบัติเพื่อกำจัดกิเลส เมื่อกิเลสถูกกำจัดไปกิเลสมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เมื่อกิเลสอันเป็นตัวเหตุให้เกิดทุกข์ถูก กำจัดออกไป จิตใจก็ค่อยๆสะอาดก็ค่อยๆสงบค่อยๆสว่างขึ้น ก็ปราศจากกิเลส ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะหมดไปสิ้นไป โดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้น ต่อไปนี้ก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นตั้งใจ ฝึกฝนอบรมจิตของตน เพื่อให้จิตนี้สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ แล้วก็เกิดปัญญาขึ้นเป็นลำดับไป